สวัสดีครับพี่น้องครับ ชายแก่ channel ครับ วันนี้เรามาพ้อกันอยู่ อำเภอคอนสารครับ ชัยภูมิ นะชัยภูมิอำเภอคอนสารชัยภูมิ อยู่ที่ บ้านผาเบียดครับ ตรงทิวหมาก ตรงทิวหมากนะครับ ตรงทิวหมาก ตรงทิวหมาก หมู่บ้าน บ้านผาเบียดนะครับ บ้านผาเบียดพี่น้องโอ้ยบรรยากาศดีครับ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศา บรรยากาศดีครับครับแล้วก็เพิ่นจัดสถานที่กะโอเคเลยครับ พี่น้อง จัดสถานที่โอเค มีน้ำไหลผ่าน แยกเป็นคลองครับ แยกเป็นคลอง มีต้นหมากครับ มีภูเขา มีป่าข้าวโพด พี่น้องป่าข้าวโพด บรรยากาศดีครับครับ บรรยากาศดีมากเลย กางเต็นท์นอนอยู่นี่สิเป็นจั่งใดน้อ อ่ะมาเบิ่งป้ายครับ เที่ยวขอนสาร มี ข้างบนสุดคือ วัดเจดีย์สิบสาม กิโลเมตร วัด ท้อแท้ ห้าจุดหก กิโลเมตร วัดถ้ำพญาช้างเผือก สามจุดสอง กิโลเมตร วัดถ้ำฮวงโป เก้าจุดแปด กิโลเมตร เขื่อนจุฬาภรณ์ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร ทุ่งกะมัง ห้าสิบห้า กิโลเมตร สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียว ยี่สิบหก กิโลเมตร น้ำผุด นาเลา เจ็ดจุดสอง กิโลเมตร น้ำผุดทับเลา สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็ บ้านผาเบียด ย้อนกลับไป หกร้อยห้าสิบ เมตรครับ ย้อนกลับไป เดินย้อนกลับไป นะครับ โอ้บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ สดชื่น สดชื่นแจ่มใส สดชื่นเลย แต่เฮาอยู่ดนบ่ได้ครับ เดี๋ยวเฮาก็ต้องไปต่อแล้วครับเฮาไป เขาค้อ มื้อนี้เฮาจะไป ค่ำอยู่เขาค้อพุ่นล่ะครับ เอ๊ะทางย่าง เพิ่นเฮ็ดไว้ดีแรงครับพี่น้อง มีน้ำไหล แจ่มเลย สุดยอด สุดยอดจริงๆ บรรยากาศดีมาก ป่าข้าวโพด อันนี้เพิ่นปลูกปอเทืองย่อมหนึ่งครับ แจหนึ่งประมาณ ห้าสิบหกสิบตารางตารางวานี่แหละ ครับประมาณประมาณเด้อ ฮอดแล้วทิวหมากมันว่า ป้ายนะครับ โอ้พี่น้อง บรรยากาศดีครับ เย็น ร่มรื่น เพราะว่าช่วงนี้มันม่วนฮอดหน้าร้อนครับ ช่วงนี้ยังเป็นหน้าหนาวอยู่ นะครับ พี่น้อง ผมนั่งอยู่ตรงนี่ครับข้างล่างเป็นน้ำเด้อพี่น้องเด้อน้ำไหลผ่าน เดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ แต่หางบ่ได้เอาเท้าจุ่มน้ำนี่ครับ เพราะว่าถอดยากใส่ยาก เกือบถอดยากใส่ยากครับ บรรยากาศสวยงามครับ นี่เพิ่นคงจะเฮ็ดศาลาครับ เฮ็ดเพิ่มเติมขึ้นมา ศาลาเนาะ นะครับผม อ่า ลัดเข้าไปก็เป็นไร่อ้อยครับ เป็นป่ายาง ขึ้นไปตีนภูน่ะก็เป็นป่ายางครับ อันนั้นเพิ่นกำลังใส่ปุ๋ยข้าวโพดเด้อครับเด้อ ใส่ปุ๋ยข้าวโพด อยู่ในหมู่บ้านก็ถ่ายรูปยาก เอ้ยถ่าย ถ่ายคลิปวิดีโอยากครับ เพราะว่า เพิ่นหาเสียง <laughs> รถหาเสียง ผมถ่ายวิดีโอยาก ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายเลย ขับรถมาเรื่อยๆก็บ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายวิดีโอเลยครับ เพราะว่า มันมีติดแต่เสียง รถโฆษณาหาเสียงครับ อืม บัดนี้ ถึงเวลาเลือกตั้งแล้ว โปรดเลือก พรรคทำดีมากกว่าพูด จักพรรคอิหยังแหน่ครับ ผมจำบ่ได้ เนาะพี่น้อง เลือกเด้อพี่น้องเด้อ เลือกเด้อ เลือกเด้อ เลือกเฮานี่ล่ะ เฮาสิเข้าไปโกไปกิน บ่แม่น เฮาสิเข้าไปพัฒนา ให้ไทบ้าน อยู่เย็นเป็นสุข นะครับ ถ้าเจ้าเลือกข้อย ข้อยรับประกัน อันนั้นอันนี้เนาะครับเนาะ ประมาณนั้นจั่งซี้แหละครับหลาย เออ เรามีนโยบายแบบใดแหน่จั่งซี้นะครับ เนาะ โอ้พี่น้องโหนอยู่กับหน้าผาครับ หน้าผา อยู่กับช่องเขา ไปแล้วครับพี่น้องนั่งเล่นข้าวหนึ่งกินกาแฟ ครับ อ่า ย่างกลับ แต่เฮาอยู่ดนบ่ได้ บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย ผูกเปนอน นี่นี่เอาเปมาผูกนอน เปนอนแล้วก็ผูกนอนเลย เย็น สุดยอด นะครับ นะ ผมว่ามันเป็นอีหยังที่ สุดยอดแฮงเด้ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี หมู่บ้านนี้เพิ่นปลูกหมากปลูกกกบักพร้าวครับ ปลูกหมาก บ้านผาเบียดนี่คือปลูกหมากกันเต็มหมู่บ้านเลยครับอยู่ในหมู่บ้านก็ปลูกแต่หมากเลยครับบ่ได้ปลูกแต่อยู่ทุ่งนานี่เด้ อยู่ในบ้านก็ปลูก แล้วก็ ปลูก บักพร้าวน้ำหอมก็หลายครับ ตรงนี้หัวหมากคาเฟ่นะครับ หัวหมากคาเฟ่จะมีบริการเครื่องดื่ม นะเครื่องดื่มทั่วๆไปครับ กาแฟน้ำปั่น ชาเขียว หลายอย่างหลายแนว เยอะแยะตะแปะไก่ ไปพี่น้องเข้าไปต่อครับเดี๋ยวผมไปต่อแล้วแล้วก็ ไปพอกันอยู่พุ่นแล้วครับอยู่ เขาค้อครับผม เขาค้อเลยหรือว่าสะพานห้วยตองก่อนก็ได้ โอเคครับผม ไปแล้วครับ